ครับ step 2นะครับเราเลื่อนลงมาคลิกคำว่า registration นะครับ registration
อ่า
ต่อไปนะครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ่ะมี
ก็ให้กรอกข้อมูลนะครับอันนี้
เอากล้องพี่นะลูก
อ่ะมีก่อนอ่ะมีกล้องพี่จ้า
มันจะลิงก์เราเข้าไปสู่เว็บไซต์หนึ่งนะ
ค่ะ
มีกล้องพี่จ้าเออ
ครับชื่อ Competition Corner Website นะครับแล้วก็
ผู้ชายยิ้มให้มีใจ
ตอนนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่ง
ให้เรากด Event Detail ที่เป็นของ Sneaker Card
อ่ะมีอีกรูปนึงค่ะลูก
สองหวานเจี๊ยบ
Combine วันที่ 23 November นะครับ
บาดเจ็บ
แล้วก็คลิก Register นะครับ
ยิ้มหวานมากโบกไม้โบกมือให้พี่หน่อยลูก เลิ
ก็ตอนนี้ให้เรา
ศ
ช็อต feel เหมือนพี่อ๋องซี
เลือกเป็น division ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะครับ
อ่ะ
ก็จะเห็นราคาชัดเจน
มา
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
มี
2,990 บาทครับแล้วก็คลิกไปที่
มีนพูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
next step ครับ
ครับผมก็เป็นอี
แล้วก็ดู step ต่อไปนะครับตรงนี้ให้เรากรอกชื่อนามสกุล
กงานหนึ่งที่แบบมีนก็เคยร่วมงานมาแล้วแล้วก็เป็นอีก งานอีกวันหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับ
เพศของเราเบอร์โทรแล้วก็ emergency contact ครับ
UA Combine ตามชื่องานเลยครับผมก็รู้สึกดีใจที่มีกิจกรรมดีๆ
ต่อไปที่ step 6 ได้เลยครับ step ที่ 6 ของเราเนี่ยก็จะมีให้กรอกไซส์เสื้อไซส์เสื้อผ้าของเรานะครับเพราะว่าคุณจะได้
กับแฟนคลับ แล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับได้มาคุยกับแฟนคลับด้วย
จริงๆ เรากระโดดสูงได้กว่านั้นไหมหรือว่ายังไง
athlete pack ทั้งหมด 4 ชิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรากรอกไซส์ตรงนี้ให้เรียบร้อยครับ
ก็จริงๆได้อยู่
ได้อยู่
ก็ได้อยู่แต่แบบ
ไป step ที่ 7 ครับอันนี้เราจะมีให้เลือก
แต่เบาๆดีกว่าวันนี้
มันถึงยังไงนะ
wave timing
<laughs> แต่แบบเบาๆดีกว่าวันนี้ชิวๆดีกว่า
ยังสูงได้อีกได้
ที่จริงมันสูงแล้วเวลาเรากระโดดมันต้องสูง
โซนแล้วก็มีการจับนักกีฬาออก
ใช่เดี๋ยวเขาจับ
ให้เกินไป
แต่ละชุดนะครับ
ผมแข่งไงผมเลย
มีทั้งหมด 3 wave 9โมงครึ่งเที่ยงครึ่ง
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากลงสนามเหรอหรือยังไงคุณมีน
3 ครึ่งนะครับก็เดี๋ยวคุณสามารถเลือก wave
เพราะอะไรอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ได้เลยนะครับ
อ้าวเราก็เป็นนักกีฬานะ
ครับผมแต่ผมน่าจะดึงข้อไม่ไหว
และจำเป็นมากๆเลย
เออ
พอเราทำเรื่องจ่ายตังค์ทั้งหมด
อยากพักบ้างอย่างนี้เหรอ
อยากพักบ้าง
เสร็จปุ๊บคุณจะต้องเห็นหน้านี้เท่านั้น
เป็นยังไงบ้างพอมาร่วมงานที่มันเกี่ยวกับสายตรงกับกีฬาที่เราชอบมัน
แสดงว่าคุณสมัครเสร็จแล้วถ้าคุณยังไม่เห็นหน้านี้
ชอบมากดีใจมากเหมือนเรารู้สึกว่าเราเป็น
แสดงว่าคุณยังสมัครไม่เสร็จและปีก่อนๆมีคนที่พลาดไปไม่ถึงหน้านี้แล้วเต็มก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพลาดนะครับผม
สายนักกีฬาอยู่แล้วแล้วอีกอย่างก็มีกิจกรรมได้มาเจอพี่ๆแบบ
พอเราเห็นหน้านี้เสร็จปุ๊บ step ที่
นักบาสแล้วก็แบบพวก
9 เนี่ยคุณก็จะได้รับอีเมล
นักกีฬาอื่นด้วยครับรู้สึกดีใจที่ได้แบบเจอตัวจริงอะไรเงี้ย
อีเมลเข้ามาแล้วก็ให้เราเซตตัว
อย่างในงานวันนี้ได้ทักษะอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
QR code ไว้นะครับ
ก็ได้ จริงๆมันเป็น เหมือนมีนะเคยดูมาอยู่แล้วเรื่อง combine แบบเกี่ยวกับการ
ก็ต่อไปครับ
test ร่างกายอย่างเงี้ยมีนก็เคยแบบผ่านมาหมดแล้วเหมือนอันเนี้ยเหมือนเพื่อมาให้ทุกคนเนี่ยที่อยากลองเล่นกีฬา
ก็นี้เราสามารถโหลด Line Official Account ที่สามารถกดคลิกแล้วก็จะเข้าไปสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลยย้ำนะครับ
อยากแบบชนะใจตัวเองอ่ะได้มาแบบพิสูจน์ตัวเองเพื่อพัฒนาร่างกายตัวเองครับ
แต่ก็ได้ดูใช่ไหมเคยรู้ใช่ไหมว่ากีฬาชนิดนี้เป็นยังไงบ้าง
ว่าสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันอังคารหน้านะครับคุ้มค่ามากๆ แล้วก็แข่งวันที่ 23 เดือน11
ใช่ใช่เคยทำมาก่อน
แล้วจริงๆถ้าต้องแข่งจริงๆเราไหวมะ
2024 นะครับ
ไม่ไหวแต่มันเหลืออีกตั้ง4 เดือนเนี่ยแต่ถ้ามาแข่งจริงก็น่าจะถ้าฟิตเราฟิตร่างกายนะ
คือถ้าเกิดเป็น
ก็เดี๋ยวอันนี้
ถ้าเรามีเวลาซ้อมด้วย
เราวิธีสมัครเราครบถ้วนแล้วนะครับก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะอันนี้
มีนมองตรงหน่อยลูกเออ
แสดงว่าถ้าเขาดิวมาก็ต้องขอคิดก่อน
ถือว่ารายละเอียดของเราทั้งหมดครบถ้วนเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันตอนสุดท้ายนะครับก็ทุกท่านครับก็อันดับแรกนะครับ
ขอคิวก่อนครับถ้าเขาจะให้ไปแข่งจริงๆนะผมก็ต้องซ้อมก่อนครับ
ก็ขออนุญาต
อ่ะไม่งั้นให้มีนเชิญชวนถ้าใครสนใจที่จะมาร่วมสมัครว่า
เรียนเชิญนะครับผมจากทางเนอร์เวอร์ก่อนเป็นคุณก้องรัฐพลพานิชกุล Wholesale Manager จาก Under Armour ครับ
โอเคครับก็เ ชิญชวนนะครับผม UA Combine 2024 นะครับผมก็มาพิสูจน์ว่าตัวเองอ่ะถนัดกีฬาหรือเปล่าหรือว่าอยากชนะใจตัวเองหรือเปล่าจริงๆแบบไม่ต้อง
ต่อไปนะครับเป็นคุณท็อปนะครับคุณเทพฤทธิ์ไกรบุญ Senior Marketing Manager ครับ
เป็นนักกีฬาอาชีพก็ได้นะครับหรือว่าเป็นใครก็ได้ที่แบบอยากลองเล่นกีฬาดูนะครับผมก็
และต่อไปจากทาง Super Sport นะครับผม Please welcome Mr.
เชิญชวนนะครับ UA Combine 2024 ครับ
Lexo Hamel President of CRC Sport
อ่ะเป็นไงบ้าง มี ดุจอัปสรใกล้แล้ว
อ๋อเหลืออีก4 ตอนนะครับตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นละเหมือนชีวิตรู้แล้วว่าแบบ
ก็ต่อไปคุณจอยนะครับคุณวิยดาบุรณภากร Senior Vice
แม่ ของคุณฟ้าก็คือวิไลลำ
เราเป็นลูกใครอะนะ
พา
CRC Sport ครับ
เออ
ก็รู้แล้วว่าน้องสาวเราก็คือดุจอัปสร
ต่อไปขอเรียนเชิญคุณเบรตนะครับ Please welcome Mr.
Feedback ที่มาหามีนเป็นยังไง
Brett Taylor Representative of Alibaba
บ้างอะคะ
ก็ดีครับเหมือนชีวิตเนี่ยเป็นคนที่รับจบทุกเรื่องทั้งโดนช็อตทั้งโดนวิไลลำพาทั้งแบบเก็บความลับให้ดุจอัปสรอีกครับผมก็ ถือว่าเป็นพี่ชายที่แสนดีแล้วกัน
ต่อไปนะครับผมเราเป็นจากตัวแทนนักกีฬาจากทางซูเปอร์สปอร์ตนะ
ครับผม
เราโชคดีไหมที่แม่เราไม่เหมือนกับ
ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณฝ้ายนึกคุณกลมเกลียว
น้องสาว
โอ้โชคดีครับ
ครับ คุณน้ำนุ่นอาทิตยาทรัพย์ศรีวิวัฒน์ครับ
แต่ไม่งั้นผมก็อาจจะเป็นไปแล้ว
อาจจะเป็นบ้าเหรอ
อาจจะเป็นไปแล้วอาจจะเป็นเข้าโรงพยาบาลไปแล้วตอนนี้
พี่เดียนะครับผมคุณลิลลี่
เป็นไงบ้างหลายคนชินกับ character เราว่าเราเป็นคนเป็นเจ้าผู้ชาย
ลิลลี่เป็นนักกีฬาจากซูเปอร์สปอร์ตของเรานะครับผมต่อไปนะครับคุณพลอยสุ
ถ้าตามภาษาไทยกระร่อนหรือเปล่าแต่ในเรื่องอ่ะ
อ๋อ
ชัญญาสิริบุตรครับ
ก็ character ครับผม character ก็
คุณทายสอนสวรรค์อัศนบำรุงครับ
เป็นเหมือนเราก็เจ้าชู้เพื่อยังไงอ่ะเหมือนเราก็หาไปเรื่อยๆเราไม่ยัง
และคุณเม่นนะครับผมวิสิตพงศ์ศักดิ์
เจอใครที่แบบหยุดไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยแต่จริงๆเรามีคนในใจอยู่แล้วแต่เขาแค่ยังไม่เปิดใจครับผมแต่ตอนนี้แบบเริ่มเปิดใจเริ่มเป็นแฟนกันแล้วแล้วก็มาลุ้นต่อว่าอีก4
อันนี้จะเป็นช็อตแรกของเรานะครับผม
EP จะเป็นยังไงครับ
ผู้บริหารจาก Under Armour แล้วก็ Supersport นะครับผม
เป็นไงนะพอที่บ้านได้ดูเรารู้สึกยังไงบ้าง
เพชรจาก
ก็ที่บ้านก็ตลก
กับการที่ได้เล่นละคร
นักกีฬาจาก
มากกว่าครับแบบที่บ้านขำอะไรเงี้ยแบบเวลาตัวละครชีวิตออกมาอะไรจะเป็นแบบซีนที่แบบมาพักความเครียดอะไรเงี้ยจะเป็นซีนเฮฮามากกว่าครับ
ทำไมอ่ะ เบรกขำอย่างนี้เหรอ
ใช่เบรกมากกว่า
ยังเขินตัวเองอยู่ไหมครับมีนเวลาดู
เขินเพราะมันเป็นเรื่องที่สองมินเก่งมากเลยอะแล้วยิ่งแบบ เพื่อนมินอย่างเช่นแบบมางานเนี่ยเพื่อนมินก็แซวแบบอุ้ยคุณชวิตแบบแต่งตัวเป็นคุณชายใหญ่อะไรเงี้ยก็เขินครับผม
ให้หน่อยให้หน่อย
แล้วทำไมปกติเราแต่งตัวยังไง
เออ
ปกติอะผมไม่ได้เซ็ตขนาดนั้น
กางเกงบาส
มีคนเรียกชื่อเป็นคุณชายเหรอครับตอนนี้
ใช่ครับคุณชายครับแต่
ส่วนมาก
ถ่ายรูปด้วยนะครับผมต้องมาบอก
อยากอยู่จุฑาเทพนะครับ
เอ
เท่ๆ
ล้อเล่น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 
อ
เราก็มีเชื้อมีเราก็เป็นลูกท่านหลานเธอจริงๆพอเราได้ดูเราตัวเองละครเรื่องเนี้ยเรื่องที่สองเราให้คะแนนตัวเองเท่า
ครับผม
ก็ขอบคุณนะครับผม
ไหร่
เรื่องที่สองก็ถือว่า
นักกีฬาจากทีมซูเปอร์สปอร์ตเดี๋ยวให้นักกีฬาซูเปอร์สปอร์ตได้ลงพักก่อนเดี๋ยวผู้บริหารข้างบนเรารอสักครู่นะครับก็ลำดับต่อไปนะครับก็จะขอเรียนเชิญนักกีฬานะครับผมนักกีฬา
ก็ยังแบบ ก็ไม่ได้ให้เยอะครับถือว่าแบบประมาณ 5-6 ละกันครับผมก็ ถือว่าแบบเราก็ทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อีสี่มันหายไปไหนลูก
ท่านแรกขอเรียนเชิญคุณซาร่านะ
อะไรนะครับ
อีสี่มันหายไปไหน
ครับคุณสุธาตั้งธรรมครับ
ก็เก็บไว้พัฒนาตัวเองครับ
แล้วมันเริ่มติดใจอย่างกับการเล่นละคร
เป็นนักกีฬา
ก็เริ่มติดใจเมื่อตอนที่เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นกล้อง ภายรอบอะครับรอบตัวเราไม่เห็นกล้องเรารู้สึกแบบเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆครับผมรู้สึกว่าอินพอเรารู้สึกว่าเล่นได้แล้วมันแบบ
งั้นขอเป็นนักกีฬาจากทางทีม Under Armour นะครับคุณแพน
สนุกอะไรเงี้ย
ทำให้อยากท้าทายในบทใหม่ๆขึ้นไหมอ่ะ
นิตาวิวัฒนานะครับผม top 4 Health and Fitness Influencer by The 20 Asia 2015 and
อยากครับจริงๆแบบ อยากจริงๆมีหลายบทเลยครับเพราะแบบเราก็ดูซีรีส์ดูหนังหลายๆเรื่องมาอะไรก็อยากลองอะไรใหม่ๆบ้าง
ต่อไปนะครับน้องยูฟ่านะครับกลพรสินพลนักผลักดันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย
ถ้าเป็นในพีเรียดแบบนี้โอเคไหมคะ
พี่เด็กก็ได้ครับแต่ถ้า
รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี U20 ครับ
แบบอาจจะติดที่คำพูดก็ได้เลยถ้าพูดยากไปอะไรครับผม
ต่อไปนะครับผมนักกอล์ฟของเราคุณแพรพัฒนากรสืบทอดสิทธิ์นะครับผมโปรกอล์ฟความสามารถของไทยของ
แต่ละครพีเรียดแต่หน้าเราดูเป็นเกาหลีมากเลยนะ
ทำไงดีอะ
เรานะครับ
ทำทรงผมเหรอ
ต่อไปนะครับอาร์มณพงศ์เหตุผลจากทางนักสกลนครนะครับ
เออ พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งซีรีส์กับปิงเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ก็กำ
ผมนักกอล์ฟที่คว้าแชมป์รายการ PGA
ลัง
Junior Golf นะครับผม
เหมือนกำลังเริ่มแข่งแล้วครับผมแล้วก็มันจะมีเหตุการณ์
ก็ต่อไปเป็นฝั่งนักกีฬาบาสเกตบอลกันบ้างนะครับผมเป็นคุณอาร์มณัฐการเมืองบุญนะครับ point guard มือหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่คว้าแชมป์มาแล้วเกือบทุกรายการ
ต่อจากนี้อีกมากมายเลยครับจริงๆ เหลืออีกเยอะเลยนะที่แบบว่ายังไม่ on air ครับผมก็ อยากขอบคุณมากกว่าครับที่แบบ ดันแฮชแท็กดันเทรนอะไรอย่างเงี้ยครับผมขอบคุณมากๆ
มีส่วนนี้ด้วยนะ
เพราะมันเหลือใน part ของเราที่เรายังไม่บอกปมใช่ไหมว่า
ต่อไปอีกหนึ่ง point guard ทีมชาติของเราครับ
ใช่ใช่ยังมีจริงๆ
ปมเราเป็นยังไง
ยอดเยี่ยมรายการ Thailand Open
เหลืออีกเยอะเลยครับ
เพราะอย่างไรคนงงว่าเรื่องนี้เขาไม่มีเสื้อผ้าใส่เหรอร้อนทั้งเรื่องเลย
ปี 2023 เต้เต้อัครพงศ์ลีลาพิพัฒน์กุลครับ
อ๋อจริงๆ
แฟนคลับเต้เต้ผมติดตามอยู่นะ
จริงๆมีครับแต่ตอนนั้นสไตลิสต์ยังไม่มา
แน่นนะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เลยมีแต่กางเกง
ต่อไปนะครับผมคุณโอ๊ตพงศวรทองสองนะครับนักบาสเกตบอลอาชีพและอดีต
จริงๆมินรู้ไหมว่ามันจะต้องถอดตั้งแต่ EP แรก
คือตอนเราถ่ายเราไม่รู้ว่าเราถอดซีนไหนบ้างแต่พอเรามาดูจริงๆอ่ะ
นักบาสทีมชาติอายุ ปีครับผม นี่เป็น
เขาเอาซีนที่ถอดเสื้อมารวมๆกันในแต่ละ EP อะไรเงี้ยก็รู้สึกเขินครับ
ดีของเราครับคุณแพทพิสุตาเสาเย็นนักบาสเกตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับผมแม่นมาก
เขินยังไงบ้างมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างถ้าแบบว่า
ก็แบบ เดี๋ยวก็ถอดอีกแล้วอะไรเงี้ยก็เขินที่มันเขินเองอะบอกไม่ถูกเหมือนกัน
เพราะอย่าง EP 1มันถอดแทบจะครึ่งเรื่องเลยครึ่ง EP เลยนะ
ก็ถอดเดี๋ยวก็ใส่แป๊บนึงแล้วก็ถอดอีกแล้ว
เออเออมันพอมันเขินมันต้องทำยังไงบ้างเพราะเราเป็นคนที่เขินอยู่แล้วอะ
ก็ปล่อยครับปล่อยต้องปล่อย
ต้องบอกคุณไงต้องบอก
เอ้ยแต่มีแฟนคลับดีครับที่แบบว่าบางคนเขาแท็กมาอย่างเงี้ยเขาแบบตัดเสื้อผ้าให้อะไรเงี้ย
หรอ
ใช่แบบอุ่นเลย
เรื่องนี้ถือว่าประหยัดเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
ประหยัดเสื้อผ้าครับ
อ่ะแล้วพอเราดูเราที่เราแบบว่าไม่มีเสื้อใส่เรารู้สึกยังไงบ้าง
เขินเขินเขินแบบว่าเขินมากมันร่างกายตอนนั้นเราก็แบบยังไม่ได้เต็มที่ว่าเราถ่ายแบบ7 วันเนี่ยเราไม่ได้เข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดไม่เต็มที่อะนะ
ใช่เข้าแอบปั๊มเอาครับแอบปั๊มเอา
อ๋อ
ปั๊มหน้างานเหรอคะ
ปั๊มหน้างานครับ
มีวิธียังไงบ้างให้มันขึ้นมาเพราะด้วยความที่เราเป็นนักบาสมันจะต้องลีนตลอดเวลา
อ๋อก็ วิดพื้นวิดพื้นอย่างเดียวเลยครับวิดพื้นแล้วก็แบบเล่นหลังแขน
อ๋อ อ่า อ่าแล้วอย่างปิงอ่ะเขาก็ต้องมีถอดบ้างเราต้องให้กำลังใจน้องไงบ้าง
เออมัน
ก็ตอนแรกผมอยากให้น้องวิดพื้นแต่น้องวิดไม่เป็นครับ
ทำไม
<laughs> ครั้งเดียวก็ไม่ได้เลยปิงบอกแล้ว
แต่ในเรื่องมันจะต้องมีวิดพื้นที่ต้อง
ทาง Under Armour และ Supersports นะครับพร้อมที่จะ
เข้าฉากนะ
ตัดต่อ
สนับสนุนนักกีฬา
ว้า
อ้าว
เราเล่นเราเล่นก็เอาซีนที่ได้ครับ
อ่ะเออ
เอาคัดที่ได้
มัน จะต้องวิทย์เยอะขนาดไหนก่อนที่จะให้แบบว่าทุกอย่างมันพร้อมอ่ะในการถ่าย
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญข้างล่างได้เลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาของเราและผู้บริหารของเราครับ
แบบปั๊มเรื่อยๆอะไม่ได้นับเหมือนกันครับแบบ
อ่ะจริงๆน้องเขามีความกังวลไหมาด้วยความที่เขาเป็นคนชอบกินแล้วมันจะต้องมีซีนที่ต้องเข้าสอบถอดเสื้อ
อ๋อไม่ไม่ไม่ก็ปกติเลยครับเก่งแล้วเก่งแล้ว
ครับทุกท่านครับและในวันนี้งานแถลงข่าวเปิดตัวการแข่งขัน UA
เอออ่ะ ฝาก
ฝากหน่อย
Combine Thailand
มันจะดราม่าแค่ไหนเพราะตอนนี้มันเริ่มแบบว่า
2024 นะครับต้องขอขอบคุณผู้บริหารจาก
ฝาก
พรมแล้ว
Under Armour Supersports นะครับ
โอเคฝากละครกับซีรีส์เนาะ
ฝากละครกับ
ก็สปอนเซอร์
โอเค
ที่สาม
รวมทั้งสื่อ
ครับผมก็ฝากละครเรื่อง
ท่านเลยนะครับผม
ได้ไหม
ที่ได้ให้เกียรติสละเวลามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะครับหวังว่านักกีฬาทุกท่านนะครับจะได้รับแรงบันดาลใจนะครับและก็ประสบการณ์สุด
ครับฝากละครเรื่องดุจอัปสรด้วยนะครับผมก็เหลืออีก 4 EP แล้วนะครับผมเป็นกำลังใจให้ตัวละครทุกตัวด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
อ่ะซีรีส์ล่ะ
เร้าใจได้หลงรักในงาน Combine และก็ตื่นเต้น
ซีรีส์ครับผมก็
เช่นเดียวกันกับผมในซีซั่นนี้นะครับ
The Rebound เกมนี้เพื่อนนายนะครับผมก็ on air ที่ช่องวิวนะครับผมเป็นกำลังใจให้ริวกับเซนนะครับว่า
ก็ทุกท่านครับ ของเรานะครับอย่าลืมนะครับเปิดรับสมัครวันอังคารหน้านะฮะ
จะคว้าแชมป์ตัวแทนโรงเรียนได้หรือเปล่าครับผมฝากด้วยครับ
วันอังคารหน้าแล้วก็เข้าแข่งขันวันที่ 23 เดือน 11 คุณมีเวลาทั้งหมด 6 อาทิตย์ใน
โอเคครับ
อ่ะพี่ถ่ายรูปก่อนนะลูก
การเตรียมตัวนะครับก็ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมไปเยี่ยมชมร้าน
ครับ
Under Armour และ Supersports ได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเพื่อสัมผัสกับสินค้าคุณภาพที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี
รูปหน่อย ทำรูปหัวใจพี่หน่อย
เออ
ใหม่ๆล้ำๆที่จะให้คุณนะครับ
พี่ไปตัดผมเพิ่มเหรอ
มีนกล้องนี้ลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมขึ้นนะครับผมและการแข่งขันและฟื้นฟูร่างกายคุณจะดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับเพื่อที่จะพร้อมก้าวผ่านทุกขีดจำกัดจะได้รับรู้ว่า UA Combine คืออะไร
เดี๋ยว เจอแล้ว
ก็สามารถติดตามข่าวสารอย่าลืมนะครับ www.uacombineasia.com นะหรือว่าตามได้ที่ Line
หน้าเหมือนตอนที่มีพันแรกๆอ่ะ
ไม่แต่เนี่ยคือหน้าเหมือนปิงเลย
@uacombineTH นะครับผมก็ทุกท่านครับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้เห็นทุกๆอย่างเกี่ยวกับ UA Combine ได้ตื่นเต้นไปกับผมนะครับก็วันนี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันที่
แต่อย่างเงี้ย มีความเป็น
UA Combine Thailand 2024 สวัสดีครับ
ไปทำอะไรอ่ะ
พอดีว่ามีงานต่อครับ
ได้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 